บสวัสดีครับ ไม่เคยหรอกเธอน่ารักเธอดูดีแล้วไงเขาไปคุยเขาก็ทักได้เสมอ แค่เกรงใจเลยยังใช้ทุกเวลาที่เจอเรื่องแค่นี้ไม่เท่าไหร่ กี่ประโยคที่ตัวฉันพูดมันไปที่จริงเธอกับดวงใจดวงนี้ดูได้ไหม บอกไม่กว่าจะพอหันไปมองเธออีกครั้งใดมีอาการที่เคย มันหวั่นไหวควบคุมไม่อยู่ แค่เธอยิ้มมา ยิ่งเพลอไปสบตา ยิ่งใจเต้นแรงและซึ้งและมือไม้สั่นอ้าวปากเก่งไปอย่างนั้นหัวใจ ไม่เก่งอย่างที่พูดไม่เลยไม่เคยกล้าบอก เห็นเธอก็บอก มั่นใจสักที่ไหน เป็นเก่งจริงๆกันแล้วฉันบอกเป็นใครที่ยอมรับตรงตรงว่าขี้อาย เห็นใจได้ไหม อย่าถือสาฉันนักนะ ปากเก่งไปอย่างนั้นหัวใจ ไม่เก่งอย่างที่พูดไม่เลยไม่เคยกล้าบอก เห็นเธอก็บอกมั่นใจสักที่ไหน ทำเก่งจริงๆแล้วฉันฟ้องไม่ใครจะยอมรับตรงตรงว่าขี้อาย เห็นใจได้ไหม อย่าถือสาฉันนักนะ ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับงาน Meet and Greet วันนี้นะครับกับพวกเรา The Star 6 ครับก็ สำหรับเพลงที่จบไปนะครับก็เป็นเพลงของผมนะครับชื่อเพลงว่า ขอบคุณครับก็อยู่ในอัลบั้ม The Star 6 ด้วยนะครับ สำหรับ น้องของผมคนต่อไปนะครับก็ ขอเสียงกรี๊ดให้กับน้องเดชด้วยครับ